สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาที่ 3 ค่ะ สุวินทวงศ์46 นะคะ วันนี้ มีรถเข้ามาใหม่ค่ะนะคะ กับคันนี้เลย Toyota Altis 1.6G คันนี้ปี 2020 เลยค่ะนะคะมากับเลขไมล์160,000 กิโล ราคาตั้งขายคันนี้ 429,000 บาท ใครหาอัลติสโฉม new นะคะ บอกเลยว่าล็อตนี้เข้ามาคุ้มสุดๆเลยค่ะพี่ๆค่ะนะในราคาแค่ 429,000 เท่านั้นนะคะ ปกติโฉม new นะจะอยู่ที่ 479 ถึง 489 เลยนะ แต่คันนี้นะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคันนี้ได้ออปชันหน้าจอกลางมาให้ด้วยนะคะเป็นขนาด 9 นิ้วเลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลย คันนี้สีบรอนซ์เงินแบบรอบคันนะคะ สวยงามมากๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าโฉม new ใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับ 1.6G นะคะโลโก้ด้านหน้าสีโครเมียมสวยๆเลยค่ะ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองแตกลายเลยนะคะสวยงามนะกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์สวยๆเลย คันนี้เพิ่งเข้านะคะยังไม่ได้เก็บงานเลยเอามาให้พี่ๆดูก่อน เป็นรถหน่วยงานด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะรับรองเลยว่าเข้าศูนย์เป๊ะทุกระยะนะคะรับประกันโครงสร้างตัวรถให้พี่ๆเรียบร้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะขอบ 16 ยางปี 2025 เลยพี่ๆขานะคะได้ยางปีใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครชอบถูกใจหาสเปคนี้นะคะรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า รับรองเลยว่าพี่ได้คันนี้ไปคุ้มสุดๆเลยนะคะ ราคาดีงามมากค่ะพี่ๆนะหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัว ด้านมือเปิดเนี่ยเป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวดูด้านใน ด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะคันนี้นะ สภาพ เอาไหมพี่ดูก่อนเลยนะ เพราะว่ารถยังไม่ได้เก็บงานใด ๆ เลยนะคะ คันนี้นะ รถหน่วยงานด้วยค่ะเนี่ยค่ะติดตั้งจอกลางมาให้ด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปดูออปชันจอนะตอนนี้มาดูที่โครงสร้างก่อนเลยนะคะโครงสร้างต่างๆของตัวรถเนี่ยสวยครบเป๊ะทุกจุดตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไข แผงประตูต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สวยพร้อมนะคะสำหรับคันนี้ นะคะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะซีลยางร่องน้ำขอบประตูนะเม็ดอาร์ตเดิมแท้ นะคะโรงงานทุกจุดเลย สวยงามครบคันพร้อมใช้สุดๆนะคะในราคาที่ดีงามมากนะคะ น็อตเดิมน็อตแท้นะคะ แผ่นเพจจดตรงปีตรงรุ่นเลยค่ะ ปี 2020 นะคะไม่มีลาดจกแต่อย่างใด มาดูด้านหลัง ด้านหลังเบาะหนังตึงเปี้ยเลยค่ะพี่ๆขานะคะมาพร้อมแอร์แยกตอนหลังให้ด้วยนะ แอร์แยกมาให้เรียบร้อยนะคะ ดูตัวน็อตต่างๆนะคะ คราบฝุ่นยังอยู่ครบเลยนะพี่ๆขาเนื่องจากว่ายังไม่ได้เก็บงาน มือเปิดเป็นสีโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆแผงประตูด้านข้างล็อกเด็กนะคะต่างๆนะมีออปชั่นให้ใช้ครบคันเลยค่ะ นะคันนี้เพิ่งเข้ามานะพี่ๆจ๋า นะสำหรับใครที่มองหาสเปคนี้เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะเหลี่ยมคมสันโครงสร้างตัวรถเดิมแท้โรงงานรับประกันให้เลยค่ะ ด้านท้ายเซ็นเซอร์2จุดมาพร้อมกล้องถอย นะคะสวยงามมากๆไฟทับทิมใช้งานได้ทุกจุดทุกดวง โคมไฟนะคะไม่มีคราบเหลืองแตกลายนะคะปี 2020 รถใช้งานมา 5 ปีนะรถหน่วยงานนะเป็นเรื่องปกตินะต้องปลดประจำการ ด้านหลังนะคะ อาจจะมีคราบบ้างนะพี่จ๋านะเนื่องจากว่าเพิ่งเข้านะสำหรับคันนี้ ล้ออะไหล่นะคะแม่แรงต่างๆนะอยู่ในสภาพที่สวย ครบสมบูรณ์เลยค่ะ นะคะ ด้านในก็ เดิมแท้ ไฟส่องสว่างด้านในก็มีมาให้เรียบร้อย นะคะ ร่องน้ำต่างๆนะซีลยางต่างๆนะคะอยู่ครบเม็ดอาร์ตเดิม ไฟท้ายไทยโคยโตะนะคะไฟเดิมแท้เลย นะสำหรับคันนี้ กล้องถอยก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ รถยังไม่ได้เก็บงานเลยนะคะเพิ่งเข้ามา เอามาพี่ดูกันก่อน สวยงามน่าใช้ ล้อแม็กขอบ 16 ค่ะยางปี 2025 นี่พี่ๆดูได้เลยนะยางปี 2025 เลยนะคะโช้คต่างๆไม่มีคราบแตกนะคะ ใช้งานได้กันอีกยาวๆ กระจกก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลย ใครหารถนะคะไปทำธุรกิจต่อยอดเนี่ยแนะนำเลยค่ะนะต้องเป็น Toyota Altis เลยพี่จ๋าเครื่องถึกอึดทนสุดๆนะคะสำหรับ Toyota สวยงามนะคะ ค่าฝุ่นบ้างปกตินะพี่ๆนะรถยังไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยด้านหลังกว้างๆโล่งๆเลยค่ะแอร์แยกตอนหลังมาให้เรียบร้อย นะคะสวยงามเบาะหนังตึงเปี้ยนะคะ เรายังไม่ได้ทำการสปาใดๆเลยนะเอามาพี่ๆดูก่อนเลยค่ะนะคะก่อนส่งมอบเรามีการดูแลสปาให้อยู่แล้วเรียบร้อยนะคะตรงมือเปิดคุณเป็นกุญแจแบบ Smart Entry ด้วย ด้านหลังนะคะเม็ดอาร์ตเดิมซีลยางร่องน้ำขอบประตูเดิมแท้ทุกจุด นะคะมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ประตูนะคะล็อกประตูล็อกกระจกหูกระจกมองข้างปรับระดับได้เลย นะคะด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียม สวยงาม ทุกจุดครบคันพร้อมใช้สุดๆเลยค่ะ นะคะ จอกลางมีมาให้พวงมาลัยลอกล่อนเป็นเรื่องปกติของ Altis เนี่ยพี่ๆคะไม่ต้องตกใจเลยนะคะ นี่ สวยงาม น็อตเดิมน็อตแท้ นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นี่ค่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆดูก่อนปุ่ม Engine Start อยู่ด้านนี้ นี่นะคะ รอบเช็คระยะต่อไปนะคะ 170,891 กิโล พี่ๆนะคะ นี่นะคะยังไม่ถึงรอบเข้าเช็คระยะเนี่ยเช็คมาล่าสุดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆขาเลขไมล์อยู่ที่ 165,875 กิโลเท่านั้นค่ะถือว่าใช้งานก็ตามสมควรนะพี่ๆขาเป็นรถใช้งานดีเนาะมันใช้งานได้ทุกวันอยู่แล้วนะและที่สำคัญประหยัดมากๆหน้าจอไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆเลยค่ะนะคะส่วนหน้าจอด้านกลางเนี่ยว้าวสุดๆเลยเพราะเป็นปกติรุ่นนี้จะไม่มีหน้าจอกลางมาให้นะเจ้าของเดิมนะได้ติดตั้งหน้าจอมาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะออปชั่นก็จัดมาให้ล้นๆเลยค่ะบลูทูธ USB ต่างๆนะคะก็สามารถใช้งานกันได้อย่างครบครันเลย มาขอดูแอปพลิเคชันให้พี่ๆนิดนึง นะคะเนวิต่างๆก็มีมาให้ นะคะพี่ๆค่ะ นี่สามารถตั้งค่าเชื่อมต่างๆได้เลยนะคะถือว่าคุ้มเลยค่ะสำหรับคันนี้หน้าจอเนี่ยก็มีหลากหลายพันแล้วนะพี่ๆค่ะแอร์ออโต้นะคะตัวเลขเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบตรงกันลื่นมีมาให้เบรกมือแบบ manual นะคะด้านข้างมีวางแก้วให้เล็กน้อยนะคะสวยงามครบครันเลยคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายแอร์แบ็ก7ใบใครชอบถูกใจสเปคนี้เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ มานะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะนี่ค่ะสวยงามมากรถเพิ่งเข้านะคะคันนี้เลย Toyota Altis 1.6G ปี 2020 ค่ะคันนี้เลขไมล์ 160,000 ราคา 429,000 บาทใครหาออปชันนี้อยู่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะผ่อนยาวๆได้84 งวดเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ